สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ พี่น้องชาวเรียวครับ ต้องบอกว่ามีชาวเรียวด้วยนะครับ ทุกวันนี้ก็ถือว่าคลิปเรียวนี่มาแรงแซงทางโค้งเลยนะครับ หลายคนก็ต้องเล่นคลิปเรียวเล่น TikTok นะครับ พร้อมกับทำ YouTube แจมกันไปนะครับ ก็คือเพื่อที่จะเปิดการมองเห็นของคลิปนะครับ คลิปของตัวเองครับ วันนี้เราจะมาเปิดตัวครับสำหรับบอนนาด่างสองสายพันธุ์ครับที่มาจากจังหวัดสกลนครครับ ปกติครับผมจะเลี้ยงนะครับ ก็จะมีเป็นบอนหูช้างด่างเหลืองครับ ไม้ที่ตกกระแสแล้วนะครับ แล้วก็พวกบอนสีครับ ไม้แรปีหกสี่ตอนนี้มันเก็บได้นะครับ เก็บได้เขาก็เก็บครับ ถึงความสวยงามเขาราคาเขาอาจจะลงครับ แต่ความสวยงามเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ยังอยู่หลักแสนหลักล้านนะครับ ความสวยงามบ่ลงได้อพี่น้องครับ ราคาบอนเนี่ย กระแสเขาอาจจะลงนะครับ เนี่ยผมจะเก็บไว้หมดนะครับ จะมีหลายตัวเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของเราก่อนวันนี้ครับไฮไลท์ของเราก็คือนะครับบอนนาด่างเพชรชาววังแล้วก็เพชรเชียงคานนะครับ นี่ครับค้นพบโดยย่าอายนะครับ สุบินบึงกาฬครับพี่น้อง Facebook เรากะสุบินบึงกาฬนะครับ YouTube ก็คนบินต่ำครับเอาฝูงบินต่ำนะครับ โปรโมทช่องให้เพิ่นนำนี่ครับเพิ่นแบ่งปันมาให้นะครับ ดูความสวยงามครับบอนนาด่างบอนนาไทยครับ ที่ด่างขึ้นมาเองแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งเลย ลักษณะใบของเขาครับ จะมีเหลืองเขียวขาว อันนี้คือใบแรกนะครับ เบิ่งครับ สเตียหน้าใบนะครับ แล้วก็มีขาวปรับปลายครับ พื้นสีเขียว แล้วก็จะมีขาวเหลืองครับ แล้วมาดูใบที่สองครับ อันนี้คือเพชรชาววังนะครับ ผมมีอยู่สองต้นครับ มีอยู่สองต้นนะครับ ที่พี่เขาแบ่งมาให้ อันนี้เป็นฮาร์ปเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะสเตียหน้าใบครับ เขียว แล้วก็มีขาวนะครับ เหลืองแจมด้วย นี่คือใบล่าสุดครับ ใบล่าสุดของเพชรชาววัง สวยงามนะครับ เขาด่างเหมือนเหมือนเหมือนต้นฉบับครับเหมือนต้นแม่เขาเลยนะครับ เนี่ยจะมีเหลืองด้วยนะครับเหลืองขาว ยังใช้กล้องโทรศัพท์ตัวเดิมนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับพี่น้องครับฝากติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจครับทางช่อง YouTube แล้วก็ ทาง Facebook ของ เอ ประจักษ์ชัยด้วยนะครับช่อง YouTube กับ เอ ประจักษ์ชัยครับ Facebook ก็ เอ ประจักษ์ชัย ลักษณะลำก้านครับ ก็ จะเป็น เขียว ขาวเหลืองและมีชมพูบ้างนะครับ เนี่ยครับ เพชรชาววัง ถือว่าเป็นบอนหน้าที่ด่างได้ ได้นิ่งนะครับแต่กะยังบ่ทันได้เสถียรปานใดครับ นี่ลักษณะ ใต้ใบนะครับ แล้วก็ถัดมาครับเดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็คือ เพชรนาคานะครับ อันนี้ถือว่าด่างเดชเสถียรครับแต่ละใบเนี่ยเขาจะคล้ายกันมากนะครับดูจากใบแรกครับ นี่ครับลักษณะหน้าใบครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้กล้องมัวนิดนึงนะครับทำการเช็ดหน้ากล้องเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ก็คือลักษณะหน้าใบของ เพชรนาคา จะเป็นเม็ดๆนะครับเหมือนคล้ายกับเม็ดทรายสีขาวสลับเขียวครับ เขาจะคล้ายกันหมดนะครับ เนี่ยหน้าใบถือว่าด่างได้เสถียร ตัวนี้ก็เป็นบอนจากจังหวัดสกลนครครับของพี่สุบินเหมือนกันนะครับ กระดูกเส้นนี่จะมีสีชมพูครับ สีชมพูแจมด้วยพี่น้องครับ เนี่ย ความสวยงามและสเตียหน้าใบของเขาครับ แล้วก็ลักษณะลำก้านเขาก็จะมีสีชมพู ชมพูเขียวขาว สลับกันไปมา ชมพูนี่จะอยู่นะครับเนี่ยข้างบน อยู่ใต้ใบ และใบที่ขึ้นมาใหม่เขาก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกันครับ เพชรนาคาของผมมีอยู่สองต้น มีอยู่สองต้นนะครับ กลับมาดูเพชรชาววังอีกรอบครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นน้องของเพชรชาววังกับ เพชรนาคา ไปกันเลยครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ นี่คือ เพชรนาคาอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้เหมือนเขาจะโดนแดดร้อยทั้งวันเลยนะครับ เบิ้งใบไม้ครับ ดูใบใหม่ของเขา โอ้โห สิบ่ให้หลงไหลได้จังใดนะครับ ต้องมองและก็ลุ้นทุกเช้าทุกๆเย็นนะครับ เนี่ยเขายิ่งเขาโดนแดดเนี่ยเขายิ่งกัดออกมาได้ ชัดเจนครับ เหมือนเม็ดดาวระยิบระยับ นี่ครับคือจังไส้ แต่ใบนี้นี่ขึ้นมานี่โอ้โหเป็นฮาร์ปนะครับ ดูครับ ฝั่งนี้จะกัดได้อย่างสวยงาม ลักษณะลำก้านก็คือกันนะครับ จะมี ชมพู่แจมไปนำ ฝากติดตามนะครับบอนนา ด่างเพชรชาววังด้วยนะครับ ตอนนี้เรา อยู่ในช่วงทำจำนวนอยู่นะครับ อยู่ใกล้ถนนครับ ขออภัยหลายๆเพราะว่าเสียงรถแถวนี้จะเป็นรถอีแตนวิ่ง มีแต่ป่าอ้อยป่ามัน อำเภอวังสามหมอครับ จังหวัดอุดรธานี บอนนาด่างผมจะมีอยู่หลายตัวนะครับ ห้าถึงหก สายพันธุ์ จะมีเพชรเชียงคาน แล้วก็นี่ อันนี้ก็คือ อ่าพลอยเมืองจันทร์นะครับ พลอยเมืองจันทร์ มีพลอยเมืองจันทร์ด้วยนะครับ <coughs> และก็เพชรเชียงคาน นี่ครับเพชร ชาววังอีกต้นหนึ่ง พอดีผมทำการเปลี่ยนกระถางครับ เปลี่ยนดินปลูกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ยอมโตสักที นี่ เปลี่ยนดินแล้วครับเอาแก้วครับ แก้วพลาสติก เอาคุ้มไว้นะครับ ผมจะบ่อบบ่ยั่งครับ เพื่อที่จะให้ ต้นเขาแข็งแรงนะครับ ดูครับ เพชรชาววังนะครับ อันนี้ใบไม้ครับนี่ใบใหม่เขาจะมาขาว จะมาขาวเยอะนะครับ อันนี้ใบที่สอง ใบที่สองนี่ก็สวยครับ รากเดินดีครับ แต่ไม่ยอมโตครับ ผมเลยทำการเปลี่ยนดินใหม่ นี่ใบแรกครับ โอ้แทงหนอขึ้นมาอีกแล้วครับ มีการแทงหน่อขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ย แทงหลอดขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นน่องเพื่อนงามครับงาม นี่ต้นพี่ครับ เหมือนกันเลยนะครับ
เป็นย่างไปเอาโลด มันบ่มีคนใส่
โอเคครับ เดี๋ยวมาปิดท้ายนะครับสำหรับ ภาพรวมๆครับของบอนสีและบอนนาด่างนะครับ ที่ ผมได้เลี้ยงมา ช่วงนี้ในช่วงที่เรา เก็บได้นะครับ หลักร้อยหลักสิบ นี่บอนกระดาษด่างครับ หูช้างด่างเหลือง ขยายพันธุ์ครับ เพาะไว้ที่ เพื่อที่จะประดับบ้านนะครับ ร่มรื่นดีนะพี่น้องครับ เบื้องหลังมันงามนะครับ ยังมีความสวยความงามครับ นี่บอนกอเกตเหมือนกันครับ ราคาแสนในปีหกสี่ ยังดูสวยงามนะครับ เนี่ยมือกอเกตครับ ดู ใบย่างใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือเลยนะครับ แต่นี้เป็นไม้ที่มีหัวหัวใหญ่มากครับ ผม ทำการแยกหน่อนะฮะผมไม่ทำ แบบผ่า เนี่ยครับ ในเมื่อเรามีแม่พันธุ์ที่สวยครับ ต้นลูกเขาออกมาก็สวยและสมบูรณ์ ดารานพรัตน์ครับ นี่ครับ นี่ใบใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สองใบ ตั้งแต่เลี้ยงมาออกมาสองใบแล้วนะครับ ประมาณสองสัปดาห์ครับ นี่ก็เพชรเจ็ดสี มณีล้อมเพชรครับ อันนี้เอามาลุ้น ลุ้นป้ายนะครับ เนี่ยใบล่าสุดเขามาแล้ว อันนี้ตบท้ายให้นะครับ ฝากติดตามเป็นแรงใจในช่อง YouTube ด้วย นี่ก็ณเมืองนนท์นะครับ เอามาต้นน้อยๆครับ พอดีผมมาอัพกระถางเป็น สิบสอง นิ้วเขา โตไวมาก เลี้ยงนอกตู้ทุกต้นนะครับ บอนผมจะเลี้ยงนอกตู้ วันนี้เราจะทำการผ่าเนี่ยครับ จะลองผ่าเบิ้งครับ เพราะว่าเขาเขา ผมเพิ่งตัดดอกเขาไปนะครับ พอดอกเขาออกแล้วเนี่ย ใบเขาจะเล็กลงครับ ธาตุบางแก้วนะครับ ไม้หลักแสนเหมือนกัน อ่ะไปไวๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ชินบัญชรครับ ศิลาหุ้มทอง จอมทัพ อันนี้ต้นลูกเพื่อนนะครับจอมทัพ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่ครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว แล้วก็นายจันหนวดเขี้ยวอยู่ข้างล่างครับ แล้วก็จะเป็นบอนนาแต่ละสายพันธุ์ครับนี่ก็บอนนาไทย บอนนาด่างครับ พลอยเมืองจันทร์ พันดาว ปีกกินนารี นางไหม หูช้างด่างเหลืองครับต้นแม่ อันนี้ต้นที่แบ่งออกมานะครับ แล้วก็นี่ครับตัวนี้ผมชอบมากเลย ทศกัณฐ์ครับ ไม้เลี้ยงสามเดือนเอง กัดสีได้อย่างสวยครับ อันนี้ก็แยกหน่อครับหัวเขาจะใหญ่มากนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามต้นในกระถางเดียวกันครับ เนี่ยต้นไม้ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับ ขึ้นมาแบบใบอลังการมากเลยนะครับ นี่ แสดงว่าหัวเขาใหญ่ แล้วก็ด้านล่าง เพชรพันล้าน นี่ก็เพชรพันล้านครับ ชายชนไม่ยอมโตเลยนะครับ สามเดือนแต่ยังจิตลิดเหมือนเดิม มอจิโต้ แล้วก็สายดำ แบ็คคอลอนนี่จอมทัพครับ ใบ ใหญ่มาก เบิ้งครับ แบ่งลูกออกไปแล้วสองต้นนะครับผมจะไม่ผ่าหัว ความสวยงามของจอมทัพ ดู แต่ละใบ โอเคครับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมกันไปด้วยบอนสีสวยๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับฝากติดตามเป็นแรงใจด้วยกับช่องน้อยๆของเอประจักษ์ชัยนะครับหลอดใหม่ของจอมทัพมาอย่างใหญ่เลย สมบูรณ์แบบมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ